อืมสงครามหมดเลย
สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับผม เราไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับผม วันนี้ครับ วันที่ วันที่ยี่สิบเก้านะครับวันนี้วันไหลเรือไฟครับจะพา พี่น้องไปชมบรรยากาศงานไหลเรือไฟครับวันนี้ สี่โมงแล้วโอ้ ไม่รู้จะมีที่จอดรถหรือเปล่าครับ อ๋อลองไปดู ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ คนกำลังเริ่มไปครับ ปกติเขาเริ่มไปประมาณบ่ายสองนะครับแต่เรา ไม่รู้ทำอะไรอยู่ ไปกันครับ
ไม่อย่าง
ครับตอนนี้พี่น้อง ถึงปากทางขนาดปากทางทางเข้าหมู่บ้านนะครับนี่ เบิ้งรถครับ เบิ้งรถเงาเยี่ยมสันไดพี่น้องเลย ขนาดเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนี่ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ตายตาย
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดปีนี้
โอ้
นักท่องเที่ยวมาเพียบเลยครับโอ้ย
โอ้คันนี้รถรถนอนมา
แวนรถนอนเจอมือบางเลนด้วย
โกมือบังลิน ยินตาวะ
คืบคานไปทีละเล็กละน้อย
ปานการอพยพหนีภัยเลย <laughs> ซ้อมไว้ครับใกล้ๆการอพยพนะครับ หนีภัยพิบัติหรือภัยสงคราม
นะครับโชเฟอร์ครับ
มืดเปลี่ยนเว้นก่อน
สบาย
เมื่อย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 
สบายดีอยู่บ่
ขับรถนี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวตอดเดี๋ยวไปเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไปเดี๋ยวหยุด สีเข้าเขตอัน เทศบาลแล้วครับ ตอนนี้ รถติดของแท้เลยนะ
ฝนฝนกับทำท่าสิตกพอฝน
ทำท่าเนี่ยมันตกมันแน่นอน
ตอนนี้เราถึง
โอ้อีลาเอ้ยเห็นเดี๋ยววันนี้ฝนตกหำหัวเจ้า
หนองจันเนาะ
ลองเชิญค่ายเมือง
อ่ะไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่งนี่แหละ ข้างหลังข้างหลัง ตอนนี้ โอ้ห้าโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมง นั่งขึ้นรถมา บ่ธรรมดา ตอนนี้ถนนเส้นทางเป็นอัมพาตเรียบร้อย โอ้ลืม เอาแล้วฝนตก ถึงแล้วปตท
เว้ย
เราจะไปกันเรื่อยๆฝนหยุดตรงไหนเราก็จะจอดตรงนั้น
ถึงหนองคายก็ไม่หยุด
เจ้า
บังไฟพญานาคสิได้เบิ่งอยู่บ่ละมื้อนี้
อ่า
โอ้ยไม่หยังไฟดิคือดับ
ไปดับ
ไปเต้นไปเต้นระบำ ครับตอนนี้ครับ ออกมาสี่โมงครึ่งฮอต ฮอตตัวเมือง พร้อมหาที่จอดรถได้ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับนี่ใกล้ที่ฮอตหนึ่งทุ่มอีกห้านาที สุดยอดทรหด การเดินทางที่ทรมานที่สุด สุดยอดครับพี่น้อง ขับรถไปทีละคืบละคืบละคืบ ตอนนี้ได้ที่ครับได้ที่จอดรถแล้วก็สิไป ฝั่งโขงประมาณจักกิโล ห้าร้อยเมตร
ว้าโลประมาณโลหนึ่ง
ฮัลโหลนะผม
เออ
โอ้ ตัวนี้ครับจึงเดินไปอีกกิโลนึงครับ เสร็จแล้ว เลิกงานแล้วก็เดินมาเอารถอีก <laughs> ทรหดมากพี่น้องครับบ่เป็นอย่างเพื่อบรรยากาศเอามาให้พี่น้อง แฟนๆ เบิ้งครับ เราไปเก็บบรรยากาศไม่เป็นไรเหนื่อยไม่เป็นไรครับพี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งเดียว โอเคครับกำลังย่างไปครับพี่น้อง
เฮ้มองจอดรถจอดในฮอดเครื่องบิน
ถึงริมโขงแล้ว ย่างมาโอ้เมื่อย
ไกลเติบรถก็ยังติดคือเก่า ทางหลายร้อยพันลี้
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าถึงเวลาไหลหรือเปล่าครับพี่น้องครับ อาจจะไหลแล้วแต่ ไม่รู้เวลาแท้จริงเพราะว่าอาจจะเลื่อนก็ได้เพราะว่าฝนตกครับ ลุ้นลุ้นว่าจะทันลำแรกอีกบ่ ถ้าบ่ทันก็อย่าว่ากันครับ ย่างมาชัดๆ ว่าหดแห่พระเวท
เออแต่ว่านครพนมบ่มีสายไฟอันนี้มาโยงใส่เฉพาะงานบ่
อ๋อสายไฟอะไร
เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาลงดินหมดแล้ว
หมายถึงว่า สายไฟแรงสูงไฟฟ้า
โอ้
เออบ่เป็นสายไฟนี้ อันนี้ไฟประดับอะไรพวกเกี่ยว
เอามาใส่ช่วงเทศกาล
ประมาณนี้แหละ ไฟโชว์มันเป็นอย่าง
เพิ่มความสวยงามและ ความแสงสว่างเนาะ โอ้พระจันทร์เนาะ อืม มายางเข้างานกินปลาหมึกหอมหอม วันนี้ภารกิจเขาเฮ็ดหยังนะ
ฮะ
เขายังบ่มีภารกิจเลย
ภารกิจอย่างหมายถึงว่าเรื่องกินเนี่ยผม <laughs> ผมรู้กับแต่เรื่อง ภารกิจหลักๆคือพาพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ
เออ
ภารกิจหลักๆแต่ภารกิจการกิน มันมีของกินเพียบยักจะกินอย่าง แต่เสียงมันกระดังครับพี่น้องครับ
ได้ได้กินนั่นปลาหมึกเลย
เออ เสียงดัง เสียงรบกวนหลายครับ
เขายำมันนี้เนาะหอย
ย้ำบ่เนี่ยเขาบ่ได้ย้ำเลย
เขากินสดนี่มันนี่
เออ
ชุดละร้อยค่ะพี่
ในที่สุดเราก็ตามจนเจอ
อันนั้นหอยแครงค่ะขาวๆเลยนะคะ
กุ้งก็แซลมอน บ่มัก
จ้าเซตละร้อยเลยค่ะมีค่ะอ่าเซตละร้อยเลย ร้อยเดียวเลยค่ะ คุณลูกค้าสอบถามได้เลยนะคะ
มีสองราคาค่ะ มีหนึ่งร้อยก็ร้อยยี่สิบ
มีคนจะกินยำครับ
ร้อยยี่สิบค่ะหนึ่งกระปุกร้อยยี่สิบ
แล้วก็มี กุ้งดอง ตามใจเขาครับ เขาเป็นคนจ่ายครับ
สแกนได้เลยบ่
คุณลูกค้าด้วยนะ
เก็บได้แล้วบ่ล่ะ
ยำ
เลี้ยงอยู่ในที่ทุกด้านสั่งนั่นอาสามือเศร้ามารีบฝ่าวไปปาดเอาสั่ง
เออ มันคือลำมวนฮะ
ครับเรือลำแรกมาแล้วครับผมมาทันพอดีครับผม ทุลักทุเลฝ่าดง มนุษย์ คนทั้งหลายครับพี่น้องครับโอ้โห
สองทุ่ม
สุดยอดครับ เรือลำแรกครับผม เอาตากล้องถ่ายเลย
คือกับแกมแล้วกับ บ่ได้ผงจะเทื่อเลย กับแกมซันดี คนนี้
ครับตอนนี้ครับ กองทัพต้องเดินเดินท้อง เดินมาเมื่อย
เดินมาส่ง
เติมพลังครับเติมพลัง กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับระหว่างรอเรือไฟคันที่สอง เราก็ เติมพลังกันครับ นิดหน่อยครับผม ซีฟู้ดครับ อาหารซีฟู้ดนั้นอันตรายครับ เสี่ยง เพราะว่าหาห้องน้ำเข้ายาก
ยันเกมบ่กล้ากินวะ
ดูดูดูสงสัยตรงตรงนี้มั้ง หาห้องน้ำเข้ายากพี่น้องเอ้ย เจ้าของคนคิดหัวคิดหัว คนต้องการซีฟู้ดโอ้ยมักแท้หอยดองนี่กุ้งดองนี่ยำหอยดิ
ขึ้นได้จังได
อืม ในหัวใจในหัวคิดมีแต่หอย <laughs> ครับ
เอ้ายังบ่ได้เลี้ยวกับสารกลาง
เออ โอเคครับตอนนี้ เรา เรารอเรากินต่อไปครับระหว่างรอกินต่อไปโอเค เฟืองเฟืองเงียบไหมวะ
อ๋อลูกเพิ่นให้ครับ
ครับพี่น้องครับตอนนี้เรือไฟลำที่สองปล่อยออกมาแล้วครับผม ทิ้งห่างจากลำที่หนึ่งประมาณสามสิบนาทีครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ โอ้ตอนนี้กำลังสวยงามไฟกำลัง พี่น้อง เข้ามาใกล้แล้วพี่น้อง ดูดูดูครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ อำเภออะไร
มาตามนัดครับลำนี้มาตามนัด โอ้พี่น้องฮูเซลขนาดเลย เสียงตบมือ อืมสงครามมาเนี่ย อิสราเอล <laughs> กับกุมามัด ถือไฟไปจุด อันนี้มันถือไฟไปจุด นี่นะอยู่ตรงกับเรือไฟเลยนี่
ก็เป็นประวัติศาสตร์หน้า ที่ผมได้ไปเห็นมานะครับ แล้วท่านก็มีโอกาสได้ข้ามมาฝั่งทาง
เจ้าอยู่บางแดว
ขวาแม่น้ำโขงก็คือมาจากฝั่งนครพนม
หัว
ท่านได้บูรณะองค์พระธาตุพนมจากองค์เดิมให้เป็นองค์ใกล้กับปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้พญานาคก็พ่น พ่นน้ำพ่นไฟ
โอ้โหเรือไฟของอำเภอธาตุพนมเรียกได้ว่าจัดเต็มนะคะอาจารย์คะ
ครับ ด้านล่าง ก็ ความพร้อมของอำเภอธาตุพนมโอ้เป็นเป็นออกออกออกทางน้ำไปแล้วนี่หมายความว่าดวงไฟ
นี่อำเภอธาตุพนมครับ
แล้วอำเภอธาตุพนมตั้งใจมาปิดท้าย ปิดท้ายด้วยอย่างสวยงามมาก ค่ะค่ำคืนนี้งานไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมของเรานะคะ
โอ้เฉพาะ ดอกไม้ไฟก็เหลือสุดละสุดยอดละ
หลายท่านถามว่าจะมีการตัดสินเรือไฟกันตอนไหน ก็ต้องรอให้เรือลำสุดท้ายได้จัดแสดงเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะคณะกรรมการให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการรวบรวมคะแนนแล้วก็ประกาศผลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด ยังกล้องสุดท้าย
โอ้เรียกว่าใครรอค่ำคืนนี้ พลาดเลยนะคะ
ไม่ผิดหวังเลยเรือพาย
เรือไฟของอำเภอธาตุพนมนะคะ ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามค่ะ เรือลำที่สองของค่ำคืน
โอ้แม่งโคตรสวยเลย
ไม่พูดอะไรนะมันสวย เขาตั้งใจจะโชว์ให้
ตอนนี้ผม จำไม่ได้แล้วครับ ว่า เรือไฟ กี่ลำนะครับลำสุดท้ายลำไหนผม จำไม่ได้แล้วพี่น้องครับผม แต่รู้สึกว่าลำนี้ลำที่ผมกำลังถ่ายอยู่ครับเป็นลำสุดท้ายครับผม นี่ลำสุดท้ายครับผม สวยงามมากครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับผมครับ บรรยากาศสุดยอดครับผม